สวัสดีค่ะ วันนี้ศิลปะง่ายๆสไตล์ครูนัทนะคะ วันนี้ครูนัทจะพาไปดูผลงานที่ได้จากการสอนวิชาทัศนศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุริตาอารามแสง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 เลขที่ 33 วันนี้จะมาบรรยายผลงานทัศนศิลป์ที่มีชื่อว่า Starry Night หรือราตรีประดับดาว โดยศิลปินนะคะคือวินเซนต์แวนโก๊ะเทคนิคที่เขาใช้นะคะคือเป็นจิตรกรรมสีน้ำมันบนผ้าใบ โดยประวัติของผลงานชิ้นนี้นะคะ คือ เขาได้วาดภาพชิ้นนี้ขึ้นมาในขณะที่เขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวช มุมมองที่เขาได้เห็นนะคะ คือมุมมองแม่น้ำโรนในยามค่ำคืน เขาได้วาดภาพผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาในตอนที่เขามีสภาพจิตใจไม่มั่นคง มีอาการโรคซึมเศร้าและวิตกกังวล ภาพวาดที่เขาได้ถ่ายทอดออกมาเนี่ยนะคะ จึงมีความขมุกขมัวไม่สงบท้องฟ้ามีความบิดเบี้ยว แสดงให้เห็นถึงความโศกเศร้าที่วินเซนต์แวนโกะได้พบเจออยู่ในขณะนั้นนะคะ โดยรูปแบบทางทัศนศิลป์ที่เขาใช้นะคะ คือเขาจะใช้เป็นสีโทนเย็น และเทคนิคป้ายสีเป็นป้ายสีจากหลอดแทนพู่กันนะคะ รูปทรงท้องฟ้าหรือรูปทรงผลงานที่ได้ออกมา จึงมีความคดเคี้ยวขมุกขมัว ภาพจึงไม่เรียบเกินไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนีศรีจันทร์ เลขที่ 31 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 วันนี้จะมาบรรยายผลงานทัศนศิลป์ที่มีชื่อภาพว่า Birth of Venus ชื่อศิลปิน ซานโดร บอตติเชลลี มีการใช้เทคนิคสีฝุ่นเทมเพอราบนผ้าใบ มีขนาด 172.5 คูณ 278.9 เซนติเมตร จุดประสงค์นะคะ เพื่อสื่อถึงตำนานเทพธิดาแห่งความรัก หรือวีนัสที่ยืนอยู่บนเปลือกหอย รูปแบบทางทัศนศิลป์นะคะ ลักษณะผู้หญิงมีผมพลิ้วไสว และมีการใช้เทคนิคที่ทำให้ผู้หญิงดูเด่น โดยทำให้พื้นหลังสว่าง และเห็นสรีระที่อ่อนช้อยของผู้หญิง มีลักษณะคล้ายภาพวาดกรีกโบราณ มีการใช้สีโทนเย็นทำให้รู้สึกสบายตา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจะแง่ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 เลขที่ 9 ค่ะ ชื่อผลงานสังคมไร้เงินสด ศิลปิน ลัตตาอนันต์พารา จุดประสงค์ วาดให้เข้ากับคนในสมัยใหม่ที่มีการใช้แอปแทนเงินสด และเป็นภาพที่อนุรักษ์ความเป็นไทย เทคนิคคือ งานมีความอ่อนหวานด้วยลายเส้นของโทนสีสุดละเอียดอ่อน เน้นเรื่องราวลึกลับ มีการใช้สัญลักษณ์ที่ซับซ้อน และเจอความหวานในแบบผู้หญิง รูปแบบทางทัศนศิลป์ คือ ภาพนี้ประกอบด้วยจุดเส้นสีรูปร่างรูปทรง วาดด้วย โดยการไล่น้ำหนักเบานักวาดให้เข้าเหมือนกับภาพจริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประวันพยาคุดชั้นม.5/1 เลขที่ 30 วันนี้จะมานำเสนอการบรรยายผลงานทัศนศิลป์ที่มีชื่อว่า Persistence of Memory ศิลปินซันบาโด ดาลี ชาวสเปน ใช้เทคนิคสีน้ำมันบนผ้าใบ ที่มีขนาด 24 คูณ 33 เซนติเมตร จุดประสงค์เพื่อสื่อถึงภาพแสดงชายฝั่งที่หดหู่ห้อยประดับไปด้วยนาฬิกาพกที่กำลังหลอมละลาย รูปแบบทางทัศนศิลป์ ภาพ Persistence of Memory นี้เป็นงานศิลปะแบบเหนือจริง มีลักษณะในการใช้เส้นตรงและเส้นโค้งให้ความรู้สึกแห้งเหี่ยว ดูไม่มีชีวิตชีวา ซึ่งใช้เป็นสีโทนร้อน ให้ความรู้สึกร้อนละลายขอบคุณค่ะ
ชื่อผลงาน Sunflower ศิลปินวินเซนต์แวนโกะเทคนิคที่ใช้ จุด เส้น สี เน้นโทนร้อน จุดประสงค์ สื่อถึงความงามและความสดใสตามธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัพนีเกษาค่ะ จะมาบรรยายผลงานทัศนศิลป์ ผลงานที่เลือกมาค่ะ เป็นผลงาน self-portrait หรือว่าภาพเหมือนของศิลปินวินเซนต์แวนโกะค่ะ เทคนิคที่วินเซนต์ใช้นะคะ เป็นการแต้มจุดสีจำนวนมากค่ะ ลงบนกระดาษหรือว่าใช้สีสันที่สดใสค่ะ จุดประสงค์ที่วินเซนต์ทำรูปภาพ self-portrait นะคะ วินเซนต์ต้องการฝึกฝนแล้วก็พัฒนาทักษะของตัวเองค่ะ รูปแบบทางทัศนศิลป์นะคะ รูปภาพ self-portrait ถูกวาดขึ้นตามอิทธิพลของจิตรกรรมใหม่ที่เรียกว่าลัทธิผสานจุดสีค่ะ รูปภาพ self-portrait นะคะ สามารถสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งอารมณ์ค่ะ แล้วก็ความระยิบระยับความสวยงามของสีค่ะ รูปนี้นะคะจะเป็นรูปภาพ self-portrait ของวินเซนต์แวนโกะที่เราเลือกมาบรรยายในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิชาเกตแพ้ว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 เลขที่ 24 วันนี้จะมาบรรยายผลงานทางทัศนศิลป์ ชื่อภาพ Rose with Serpent and Star ศิลปิน วินเซนต์ เวนโกะเทคนิค จิตรกรรมสีน้ำมัน จุดประสงค์ มีความตรงไปตรงมา สะท้อนอารมณ์การใช้สี รูปแบบทางทัศนศิลป์ งานของเวนโกะมักจะสะบัดด้วยเส้นเกรียง และมีอีกหลายงานที่ใช้พู่กันเป็นเครื่องมือ และรูปนี้มีความงามที่มีเส้นหยาบและทำให้ภาพมีชีวิตชีวา และสะท้อนถึงอารมณ์การใช้สีร้อนแรง และทำให้ภาพดูมีสีสัน และน่าค้นหามากยิ่งขึ้น และภาพนี้มีการเคลื่อนไหวไปตามสิ่งที่เขาสื่อถึง และภาพนี้เป็นการใช้ภาพแบบเส้นมีความขัดแย้งกัน และภาพมีสีที่กลมกลืน และมีการนำทัศนธาตุมาใช้ร่วมกัน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนัชชา นุประเสริฐ วันนี้จะมานำเสนอการบรรยายผลงานทางทัศนศิลป์ชื่อว่าสาวใส่ต่างหูมุก ศิลปินชื่อว่าโยฮันเนส เวอร์เมียร์ เทคนิคจิตรกรรม ภาพที่เสมือนจริงราวกับภาพถ่าย จุดประสงค์ให้ภาพวาดนี้เองก็เป็นแรงบันดาลใจให้นักเขียนบรรยาย นิยาย ประวัติศาสตร์ ชาวอเมริกัน รูปแบบทางทัศนศิลป์เป็นศิลปะรูปลักษณ์คือใช้รูปทรงที่เหมือนจริง และเป็นสื่อเนื้อหาของผลงาน เป็นรูปผู้หญิงใส่ต่างหูมุก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรศิรินิ่มนวล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 เลขที่ 17 วันนี้จะมาบรรยายผลงานทัศนศิลป์ค่ะ ชื่อผลงานนะคะมีชื่อว่า Spirit to the Nirvana หรือว่าวิญญาณสู่พระนิพพานค่ะ ศิลปินนะคะก็คืออาจารย์เฉลิมชัยนั่นเองค่ะ รูปแบบทางทัศนศิลป์นะคะ ก็จะมีจุด เส้น สี รูปร่าง รูปทรง แสงและเงาค่ะ ให้เห็นถึงความสร้างสรรค์งานสมัยใหม่ที่มีความร่วมสมัยนะคะ และยังเห็นถึงความอ่อนช้อยและรายละเอียดอย่างชัดเจน ในภาพมีการใช้สีโทนร้อนให้เห็นถึงความงดงามอย่างตระการตา มีรูปพระจันทร์ที่สื่อถึงเวลากลางคืน แต่ยังเห็นภาพได้อย่างงดงามค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ อยู่สุข วันนี้จะมาบรรยายผลงานทัศนศิลป์ของหลุยส์เวน ภาพนี้มีชื่อภาพว่า Kaleidoscope Cat เทคนิคนะคะคือจิตรกรรมสีอะคริลิก ส่วนจุดประสงค์ก็เพื่อบรรเทาอาการเศร้าของหลุย รูปแบบทางทัศนศิลป์ ใช้สีของภาพเป็นสีโทนร้อนมากกว่าโทนเย็น นำทัศนธาตุต่างๆ มาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเสมือนจริง น่าสนใจ โดยเฉพาะการนำเส้นโค้งลักษณะต่างๆ มาถ่ายทอดรูปร่างรูปทรง ที่ดูแล้วเหมือนแมวได้อย่างเสมือนจริงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรทิพย์จงแสงวันนี้นะคะ ก็จะมาบรรยายผลงานทางทัศนศิลป์ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ผลงานนี้นะคะมีชื่อว่าดอกบัวหลวง ศิลปินนะคะก็คือพันศักดิ์จักรภาค เทคนิคที่ใช้นะคะ เปียกบนเปียก จุดประสงค์ของงานนี้ก็คือ ใช้ในการจัดนิทรรศการ รูปแบบทางทัศนศิลป์นะคะ เป็นการลงสีน้ำโดยไม่ใช้ดินสอร่างภาพ เป็นการจัดองค์ประกอบล่วงหน้า เป็นการวาดภาพพรรณนาพฤกษาบนพื้นหลังสีขาว สีที่ใช้นะคะเป็นสีวรรณะเย็น มีรูปร่างรูปทรงอิสระ เป็นภาพเสมือนจริง วันนี้นะคะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวทับทิมวงศ์พัง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1เลขที่ 14 โรงเรียนอ่าวน้อยวิทยานิคม วันนี้จะมาบรรยายผลงานทัศนศิลป์ ชื่อผลงานนะคะ ลั่นทม ศิลปินคืออาจารย์สวัสดิ์ตันติสุข เทคนิคที่ใช้จิตรกรรมสีน้ำมันบนผ้าใบ ใช้พู่กันขนาดต่างๆ เป็นหลัก เพื่อแต่งแต้มสี โดยจะแสดงรูปร่างโครงสร้างของรูปร่างรูปทรงอย่างคร่าวๆ ไม่เน้นรายละเอียดมาก แต่มีความแม่นยำในสัดส่วน จุดประสงค์นะคะ ต้องการสื่อถึงต้นของดอกลั่นทมที่มีดอกเต็มต้นและร่วงลงดูสวยงาม รูปแบบทางทัศนศิลป์นะคะ เป็นศิลปะที่ใช้สีของผ้าเป็นโทนเย็นและโทนร้อนปนกันนำทัศนธาตุต่างๆ มาสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างกลมกลืนและน่าสนใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชตาเทพทอง จะมานำเสนอการบรรยายผลงานทัศนศิลป์ ผลงาน Dancing Flower ศิลปิน Give Me เทคนิคในการใช้คือการใช้เทคนิคการใช้สีน้ำทำให้เกิดเป็นรูปลักษณะและรูปร่างรูปทรงทำให้เกิดภาพโดยที่ไม่ใช้การวาด จุดประสงค์ของงาน เพื่อสื่อให้เห็นถึงธรรมชาติ แต่เป็นธรรมชาติในจินตนาการที่อยากจะให้เป็นความสดใสของดอกไม้และสีของแม่น้ำ รูปแบบทางทัศนศิลป์ เทคนิคการใช้สีน้ำโดยการนำพู่กันมาแต้มให้เป็นจุดๆจะทำให้เกิดรูปร่างขึ้นมา การเลือกใช้โทนสีที่ทำให้ดูสดใสไม่มืดมนเพื่อที่จะถ่ายทอดภาพออกมาให้ดูสดใสแล้วก็สดชื่น อย่างที่ธรรมชาติควรจะเป็น แต่ได้ทำการเติมดอกไม้เข้าไปด้วย เพื่อเสริมให้บรรยากาศดูสวยงามมากขึ้น เป็นธรรมชาติอย่างที่ได้จินตนาการไว้
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเข็มการทิมาทานวันนี้จะมานำเสนอการบรรยายผลงานทางทัศนศิลป์ซึ่งภาพที่จะมาบรรยายในวันนี้มีชื่อภาพว่าระเบียงคาเฟ่ในยามค่ำคืนปินคือวินเซนต์เวนโกขนาดของรูป 81 เซนติเมตรคูณ 65 เซนติเมตร จิตรกรรมสีน้ำมันเป็นการระบายสีจากเข้มไปอ่อนระบายทับลงไปเรื่อยๆ ค่อยๆ เกลี่ยจนผลงานเสร็จสมบูรณ์ โดยใช้สีอย่างหลากหลายทำให้ลักษณะของผลงานมีความโดดเด่นประสงค์ของศิลปินต้องการสื่อว่าเวลาในยามค่ำคืนมีสีสันมากกว่าตอนกลางวัน รูปแบบทางทัศนศิลป์เป็นศิลปะที่ใช้สีของภาพเป็นโทนเย็นมากกว่าโทนร้อน นำทัศนธาตุต่างๆ มาสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างกลมกลืนและน่าสนใจ โดยเฉพาะการใช้สีสันในยามค่ำคืนมาถ่ายทอดความครึกครื้นที่มองจากระเบียงคาเฟ่ในยามค่ำคืนทำให้ตรงกับความต้องการที่ต้องการสื่อถึงเวลาในยามค่ำคืนมีสีสันมากกว่าตอนกลางวันของศิลปินนั่นเองค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์เขมบริสุทธิ์วันนี้จะมาบรรยายผลงานทางทัศนศิลป์งานชิ้นนี้ชื่อว่า ความเป็นกลาง ศิลปินลูกไม้ดวงกมล พงษ์ธนาเจริญชัย เทคนิค ผู้มีผลงานเป็นเอกลักษณ์ ด้วยภาพวาดกราฟิกที่ลดทอนรายละเอียดต่างๆ จุดประสงค์ ภาพนี้สื่อให้ถึงความเป็นกลางทางเพศ และมีการใช้สัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งชวนตีความ รูปแบบทัศนศิลป์ เช่นสี รูปร่าง รูปทรง
ค่ะดิฉันนางสาวยุพราบุญโตจะมานำเสนอเรื่องการบรรยายผลงานทางทัศนศิลป์ค่ะ งานชิ้นนี้นะคะ ชื่อว่าเจ้าตูบศิลปินคืออาจาเทีย เทคนิคเป็นการระบายสีทับลงไปเรื่อยๆ และเกลี่ยจนผลงานเสร็จสมบูรณ์ เป็นการใช้สีหลากหลายสีทำให้มีผลงานที่มีลักษณะโดดเด่นและสวยงาม จุดประสงค์ต้องการสื่อถึงความน่ารักของเจ้าตูบที่แสนรู้และเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีของมนุษย์ รูปแบบทางทัศนศิลป์ เป็นศิลปะที่ใช้สีของภาพเป็นสีโทนเย็น และนำทัศนธาตุต่างๆ มาสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างกลมกลืนและน่าสนใจ โดยเฉพาะการใช้สีสันในการทำผลงานให้มีความโดดเด่นของเจ้าตูบที่ยืนอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่สวยงาม ผลงานชิ้นนี้ยังมีความน่ารักและความเข้าถึงได้ง่าย และทำให้ตรงกับสิ่งที่ต้องการจะสื่อ และเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้อย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราเทศทอง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการบรรยายผลงานทางทัศนศิลป์ค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะชื่อ Happiness and Children ค่ะ ศิลปิน Milky Baby เทคนิคการใช้สีน้ำให้เป็นรูปร่างรูปทรงเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงาม จุดประสงค์ก็คือเพื่อสอนให้เห็นถึงความสุขของเด็กและครอบครัวและความสดใส รูปแบบทางทัศนศิลป์นะคะ เทคนิคการใช้สีน้ำจุดโดยการใช้สีให้เป็นรูปร่างรูปทรงที่สวยงาม และใช้โทนสีให้เข้ากับภาพที่อ่อนหวานและสีที่กลมกลืนกัน โดยใช้ความรู้สึกและอารมณ์ในการวาดที่ทำให้คนดูนั้นรู้สึกแบบที่ศิลปินต้องการจะสื่อ เพิ่มแสงสีและน้ำหนักสีเบาหนักให้ภาพเสมือนจริง และดูสวยงามมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสวิตานิลวันนะคะ เลขที่ 5 ชั้นม .5/1 วันนี้จะมาบรรยายผลงานทางทัศนศิลป์ ชื่อผลงานนะคะ คือคนหนึ่งคนที่ต้องการยอมรับในสังคม ชื่อศิลปินนะคะอเล็กเฟสค่ะ เทคนิคนะคะคือการพ่นสี 5 นาทีค่ะ จุดประสงค์นะคะ อยากให้ภาพนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนโดยการถ่ายอารมณ์ค่ะ รูปแบบทางทัศนศิลป์นะคะ รูปนี้ประกอบไปด้วยเส้นสี รูปร่าง รูปทรงที่สวยงาม ด้วยการใช้การพ่นสี ถ่ายทอดทางอารมณ์ โทนสีที่ทำให้เข้ากับความรู้สึกที่ผู้วาดได้สื่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์ นารักษ์วันนี้จะมาบรรยายผลงานทัศนศิลป์ ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า The Night Watch ศิลปิน แรมบรันต์ ฟาน ไรค์ เทคนิค สีน้ำมันบนผ้าใบ จุดประสงค์ ภาพวาดแสดงให้เห็นนายทหารกลุ่มหนึ่งที่กำลังตรวจตราบ้านเมือง รูปแบบทางทัศนศิลป์มีการใช้จุด เส้น สี รูปร่างรูปทรง ให้เห็นถึงความสร้างสรรค์ และมีการใช้แสงและเงาช่วยให้ภาพดูสมจริง เพื่อเพิ่มความเป็นนาฏกรรม และสื่ออารมณ์ได้มากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับผม นายสายฟ้ากินเองม.51เลขที่2นำเสนอผลงานทัศนศิลป์
The Creation of Adam เป็นส่วนหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนังบนเพดานของโบสถ์นอยซิดดิน เขียนโดยไมเคิลแองเจโล ระหว่างคริสตศักราช 1508 ถึงคริสตศักราช 1512 โดยมีขนาดภาพ 2.8 เมตร คูณ 5.7 เมตร ใช้เทคนิควาดภาพแบบเฟรสโก The Creation of Adam เป็นงานจิตรกรรมที่มีคุณค่าในการแสดงออกในด้านอารมณ์ ความรู้สึก ความงาม และศาสนา ภาพถูกสร้างสรรค์ขึ้นโดยยึดรูปร่าง รูปทรง สีสัน แสงเงา น้ำหนักของมนุษย์ตามธรรมชาติ โดยเนื่องจากวิทยาศาสตร์ในยุคเรเนซองส์นั้นทำให้มีความก้าวหน้าทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเงื่อนงำบางอย่างทางวิทยาศาสตร์ถูกซ่อนเอาไว้ในภาพนี้ ทัศนศาสตร์เส้นมีการใช้เส้นโค้งและเส้นลักษณะต่างๆ ปะปนกันไปอย่างกลมกลืนกัน ทั้งร่างกาย ใบหน้า เส้นผม เสื้อผ้า และพื้นหญ้าที่อดัมนั่งอยู่ รูปร่างในปี 1990 นักประวัติศาสตร์ศิลป์กลุ่มหนึ่งได้ตีความว่าเสื้อสีแดงของพระผู้เป็นเจ้ามีลักษณะคล้ายกับสมองของมนุษย์ เพราะรูปร่างที่มีลักษณะโค้งหยักเหมือนกับสมองมนุษย์ทุกประการ หลักองค์ประกอบศิลป์ เอกภาพ การจัดองค์ประกอบในภาพมีจุดสนใจอยู่สองจุดทางด้านสีและรูปร่าง ทำให้องค์ประกอบทั้งหมดดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดุลยภาพ อาดัมและพระผู้เป็นเจ้า และเหล่าเทวดาถูกแบ่งสัดส่วนจัดไว้ในภาพ มีทิวทัศน์ทุ่งหญ้าและภูเขาในผ้าคลุมของพระผู้เป็นเจ้าปลิวไสวพื้นที่ว่าง ด้วยขนาดและน้ำหนักของสีที่ใกล้เคียงกันทำให้ดุลยภาพซ้ายขวาเท่ากัน ความขัดแย้งแสดงถึงความขัดแย้งในด้านสีน้ำหนัก โดยสีของผ้าคลุมเป็นสีแดง ขัดแย้งกับโทนสีอ่อนขององค์ประกอบอื่นในภาพ น้ำหนักการลงสีภูเขาที่อยู่ด้านหลังอ่อนกว่าน้ำหนักการลงสีทุ่งหญ้าอาดัม พระผู้เป็นเจ้า และเหล่าเทวดา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรภา พิมพ์ทองนะคะ วันนี้จะมาบรรยายผลงานทัศนศิลป์ค่ะ ชื่อภาพผลงานว่าพยานสุพุทธภูมินะคะ ศิลปินนะคะ อาจารย์เฉลิมชัยค่ะ เทคนิคที่ใช้นะคะ สีอะคริลิกบนผ้าใบขนาด 65 คูณ 90 เซนติเมตร จุดประสงค์ ผลงานแทนความรู้สึกในตัวตนของศิลปินในขณะที่อยู่ในสังคมโลก พร้อมกับเริ่มสนใจในธรรมะนะคะ รูปแบบทางทัศนศิลป์ การไล่น้ำหนักสีเพื่อให้สมจริงมากขึ้น ใช้เทคนิคการวาดแบบรูปร่างรูปทรงโดยการใช้สีน้ำและโทนสีขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุสวดีสาธี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 เลขที่ 13 วันนี้จะมาบรรยายผลงานทัศนศิลป์ ผลงานดอกไลเลสในหน้าต่าง ศิลปินแมรี่เคเซส เทคนิค จิตรกรรมภาพสีน้ำ จุดประสงค์ ดอกไลเลสให้ความหมายถึงความอ่อนโยน รูปแบบทางทัศนศิลป์ ภาพสร้างโดยสีน้ำมัน โดยใช้เทคนิคและน้ำหนักมือ โดยการลงสีดอกเป็นเส้น จัดวางกระถางในมุมที่ดึงดูด โดยใช้ทักษะความสมดุลของภาพ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิดาจินครเลขที่ 28 ชั้นม .5/1 จะมานำเสนอการบรรยายผลงานทัศนศิลป์ ชื่อภาพศิลปินหญิงกับความสดใส ศิลปินมิกมากาไซเทคนิคเกิดจากการใช้สีน้ำเป็นองค์ประกอบในการเกิดรูป จุดประสงค์เพื่อถ่ายทอดความงามในธรรมชาติ รูปแบบทางทัศนศิลป์คือลงสีท้องฟ้าเทคนิคเปียกปนเปียก ทาน้ำลงไปก่อนแล้วดูจังหวะอย่าให้ชุ่มมากเกินไปหรือหมาดเกินไป และใช้ทิชชู่ซับสีออกบางส่วน ลงสีอ่อนแก่ตามลักษณะรูปภาพที่เห็น เพื่อให้เวลามองภาพเกิดความสดใสสบายตามากขึ้น และเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเพื่อให้ภาพออกมาเสมือนจริงทำให้ภาพสามารถสื่อสารออกไปให้ความรู้สึกถึงภาพบรรยากาศ ที่ถ่ายทอดออกมาตามวิวทิวทัศน์ที่เป็นแม่แบบและให้ความรู้สึกที่ดีต่อผู้เห็นและผู้วาดภาพ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชนกพิมพ์ชาวนา วันนี้จะมาบรรยายผลงานทัศนศิลป์ ชื่อผลงาน With Feel with Sadness ศิลปินวินเซนต์แวนโก๊ะเทคนิคที่ใช้นะคะ สีน้ำมันบนผืนผ้าใบ ถ่ายทอดให้เห็นภาพท้องฟ้าที่กำลังแป
ปรวน จุดประสงค์ ภาพด้วยลายเส้นและการใช้สีทำให้รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวและไม่สงบนิ่ง รูปแบบทางทัศนศิลป์ ภาพวาดชิ้นนี้ถูกวาดขึ้นในตอนที่แวนโก๊ะเข้ารับการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวช ด้วยเทคนิคสีน้ำมันบนผืนผ้าใบ ถ่ายทอดให้เห็นภาพท้องฟ้าที่กำลังแปรปรวนและทุ่งข้าวสาลีพลิ้วไหวตามแรงลม โดยมีต้นไซเปรสตั้งเด่นอยู่ที่ซีกขวาของภาพ ด้วยลายเส้นและการใช้สีทำให้เกิดความเคลื่อนที่ เคลื่อนไหวและไม่สงบนิ่ง